Endless battle means ever increasing.
มา ulti มาแล้ว ซัด skill ไปเลย นี่แน่กด ulti โอเคสองทีตาย
When I rise,
โอเค
Three.
ขอบคุณมากฮะสำหรับ ที่ทำเลในการยืนยิงอย่างดี โอเคล่วงไปหนึ่งฮะ โอเคล่วงสอง
It's okay.
เกียกรูดรูดรูดเออล่วงสาม มีอีกมีอีกล่วงสี่กัปตันกัปตัน ล่วงห้าโอ้โหต้องต้องยีดิ โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม P'MUEN BEAM นะครับ วันนี้ก็ หายไป สี่ห้าวันเลย นะ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก ก็แค่ ติดเกม ใช่ ติดเกม เกมนี้แหละ และเกมที่ผมติดก็คือ Marvel Rivals นี่แหละ ก็เกมมันสนุกนะทำไงได้ ก็อยากเล่น และติดหนักด้วยแม่ง
Double K O.
และเกมนี้ก็เป็นเกมฟรีด้วยนะนะเอาไปหาโหลดได้ใน Steam เกมแนวเดียวกับ Overwatch แต่ว่าอ่ารู้สึกถึงความสนุกกว่า เพราะว่า เอ่อเอกลักษณ์ฮีโร่ที่มันแตกต่างกัน ใช่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผู้ชม ไป เดี๋ยวมาเล่นเกมนี้กัน ดี เราก็เปลี่ยนเกมเปลี่ยนแนวกันบ้าง ยังมีแต่ MOBA มีแต่ อาร์ วี อาร์ วี เต็มช่องไปหมดเลย ไม่มีอะไรเล่น เดี๋ยวจะเปิดด้วยเวนอม แล้วก็เล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วย ไม่เอาดีกว่า นี่ เวนอมดีกว่า เวนอม <laughs> แล้วกูจะเอาตัวไหนกันแน่ พี อาร์ Venom แต่เหมือนว่าเกมจะเริ่มไปสักพักแล้วนะ นี่แน่ เกมจะเริ่มไปสักพักแล้วอะ นี่ นี่ เวนอมเกมนี้เป็นตัวแท้งนะ เออ ใครที่ชอบสายแท้งบูบูก็ ผมแนะนำตัวนี้สนุกอยู่ แล้วเกาะเยอะด้วย สวยฮะฮอกอายฮอกอายสวยฮะ
Fear best self.
ชึบชับไอ้หลามไอ้หลามไอ้หลามไอ้เนี่ยอะไรเกียน
Firepower.
อะไรอะ อะไรอะยืนตีเลยอะมาดิ นี่เนี่ยโคตรว้าวุ่นโคตรวุ่นวายอะไรวะเนี่ย แคปแคปแคปอเมริกา ตายตายกัปตันกัปตัน อย่าตายเยอะเอ้ยอย่าตายยากนะดิ เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้เจ็บไอ้เจ็บแม่งเอ้ย หุยเก่งเหลือเกิน แถบแถบแถบไม่ต้องมาแถบเลยไปเออไม่ตก ตอนนี้เปิดมาแป๊บเดียวเราก็หกศูนย์แล้วนะสกอร์เนี่ย แม้อย่างมันเลย ไปแล้วครับจังหวะนี้ กดอันตีเลย นี่แน่งับ
Judge, jury, executioner!
เฮ้ย ฮอกอาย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 สวยฮะ
We are undefeatable!
กัปตันใจเย็นกับเอือ กัปตัน กัปตันเล่นกูแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเล่นกันบ้าง เอ่อ นี่นี่นี่เดี๋ยว Punisher ไง
It pleases me.
ตัวนี้โคตรเกรียน จริง เป็นตัวที่เล่นง่ายแต่ความแต่ความเล่นง่ายมันมันไม่สมกับความโหด เลย
I like the cold.
โอ้แต่เหมือนฮอกอายจะเก่งอยู่ นะ
I'm good to go. We deliver this essence or we go down trying.
We are undefeatable!
ตัวมันไม่ได้มีอะไรเลยแค่เดินยิงโง่ๆเนี่ย
Need some ranged firepower.
แต่อันเนี้ยเจ๋งจัด
I like the cold.
มาเลย โอ้มาทางไหนก็มา
Fear best self.
มีเพื่อนฮิวให้อยู่อย่าไปกลัว
Jury!
จัดไปเลยฮะคุณผู้ชม
Executioner! Consequences.
แม่งเอ้ย ไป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  มีสลิงไว้หนีได้แล้วก็มีป้อมปืน มี ระเบิด แล้วมีขีปนาวุธ
Jury! Executioner!
Blow up. You're halfway there. Keep going.
กรูดเหรอ กรูดเหรอล่วงโดยทันล่วงในทันใดเลย ระยะใกล้แบบนี้ต้อง ลูกซองโอ้โหโอ้โห โหเกาะแข็งอยู่นะกัปตัน
Leave them to crush
I'm almost there. Don't turn back now.
Down. Turret mode locked.
ขอบคุณมากฮะสำหรับ ที่ทำเลในการยืนยิงอย่างดี โอเคล่วงไปหนึ่งฮะ โอเคล่วงสอง
It's okay.
เฮียกรูดกรูดกรูดเออล่วงสาม มีอีกมีอีกล่วงสี่กัปตันกัปตัน ล่วงห้าโอ้โหต้องต้องยีดิ โลกิโลกิโลกิ เราผ่านจุดเราผ่านจุดแรกมาได้แล้ว
Reached a checkpoint.
ต่อไปจุดสอง
Keep up the momentum.
แต่ Punisher เหมือนกันเหรอมาเล่นตัวแบบเดียวกันได้อย่างไร
Turret is down.
เออมาดิมีเพื่อนฮิวให้อย่าไปกลัวเออ
Heavy weapons. I'm in love.
แม่งเอ้ยยัดเลย
You need their power.
It's okay. Admit it.
ไปไหนกรูดกรูดกรูด
A nice deep breath.
I am Groot เหรอ I am Groot เหรอ I am Groot
We are undefeatable!
โอ้โหเกาะมันเยอะอยู่เฮ้ยแต่เราไม่กลัวเราไม่ไม่ขนามือเราหรอกไม่ขนามือเราหรอก
Assemble!
มูนไนท์เปิด ulti เหรอเปิด ulti ขีปนาวุธบ้างมาแม่งเอ้ยเกะกะว่ะ
Judge! Jury! Executioner! Battlefield ready again.
แม่งเอ้ยกำแพงเกะกะแม่ง ulti ยิงใครไม่ได้เลย
Woo! I never miss!
กัปตันใจเย็นกัปตัน กัปตันใจเย็นกัปตันกัปตันใจเย็นกัปตัน ใจเย็นกัปตัน
Never thought I'd have to take Cap down. Need some ranged firepower.
หยัง หรอกนะ นี่แน่
Judge! Jury! Born again!
That's three!
กรูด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 จะหายได้ทันใด
Last mistake.
เออลวกไปอีกหนึ่ง
Four in a row!
เรียกข้างหลังข้างหลังใครวะนั่นน่ะโลกี้เหรอไม่ใช่แมนทิส
Be strong together.
Sorry, no, but the dark belongs to Khonshu.
โอ้แม่งยี่สิบเอ็ดคิวแล้วใช่เล่นตัวเนี้ยโคตรเล่นง่ายเลยจริงใครสำหรับสำหรับใครอยากเล่นเอ่อ Marvel Rivals เกมเนี้ยนี่คือตัวแนะนำสำหรับมือใหม่เลยเล่นง่ายเดินยิงโง่ๆแล้วมี skill ทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมดโอ้ยแต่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 เริ่มไม่ดีแล้วแต่เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
Battlefield ready again.
Glow up.
Judge!
หมา
Jury! Executioner!
แม่งเอ้ยตั้งกำแพงเกะกะจัดเลย
It's the grand finale.
แมนทิสแมนทิสแมนทิสเหรอแมนทิสโอ้ยเกียไม่ตาย
Need some ranged firepower. Look at that turret.
A nice deep breath. We are undefeatable!
โอ้โหโอ้โหไอ้เกียระยะไกลไปหน่อยไม่ได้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 
Hostiles up front!
มาเลยกัปตัน
Only sixty seconds left.
มาเลยกัปตันผมรอท่านผมรอกัปตันอยู่อะไรฮอกอายผมรอกัปตันอยู่กัปตันมาเลยโหแม่งอย่างมัน
Bad choices have bad consequences.
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหกันกันเหรอกันเหรอแล้วยังไง
A nice deep breath.
Need some ranged firepower.
Down to thirty seconds.
Out of sight.
แม่งเอ้ยแป๊บนึงหา
Don't stop now.
หามุมใหม่หามุมใหม่
Null ain't coming back on my watch. I'm good to go.
Be strong together.
ไอ้เหี้ยเอ้ยที่ฉันแล้วก็ตั้งป้อมไม่ได้อีก
Judge, jury, executioner! Heavy weapons. I'm in wait.
แม่งเอ้ยที่ มันชันไปหน่อย
That tree was real?
แต่ก็ตั้งได้อยู่
Sorry, no, but the dark belongs.
You'll have to keep fighting until
แต่ กูตั้งยิงใครวะเนี่ย
Assemble!
Assemble Assemble ชิบหายแล้วล่วง
Smoke up.
แมนทิสแมนทิส
That one hurt.
โอ้โหแม่งกูจะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยเดี๋ยวนี้ฮอกอายเหรอฮอกอายเหรอแมนทิสเหรอแมนทิสเหรอโอเค
Bad choices have bad consequences. Out of sight!
Well, you can't expect to win them all.
ก็คือกูแพ้ว่างั้นแหละ
To win this one.
ตัวไหนดีเนาะ ตาหล่อ
Someone's gotta guard the galaxy.
สไปเดอร์แมนไม่เอาเล่นยาก
I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
Are you...
มูนไนท์นะ
I tear through the...
เฮ้เลยว่าไงเจ็บ
The battle starts in five,
ไอ้หลาม
four, three,
หมาฉลามเนี่ย
two, one!
ตัวโคตรเกรียนเลย
There, ahead, I found them.
Help get that vehicle to its destination.
Time to drain.
This isn't some kid's birthday party again.
แม่งเอ้ยตั้งกางเขนผิดที่แล้ว
All right. Someday.
เฮ้ย เฮ้ย
Surrender your strength.
เออมาดิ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 เออมาดิได้ได้อยู่ได้อยู่โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Help is here.
All right, that feels better. Time to drain.
โอเคได้หนึ่งพยายามวางกางเขนให้
We must and shall save the world, Tree.
เฮ้ย
I feel your pain.
พยายามวางกางเขนให้ดีให้เป๊ะหน่อย
Symbol of Khonshu can resist Doctor Strange.
จะได้
Time to drain.
Almost there! Don't turn back now!
โอ้โอ้เวนอมโอ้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 เอ็ดดี้บล็อกใจเย็นเวนอมไอ้เชี่ยมันโอ้โหไม่เกรงใจกูเลย
That onk anywhere.
ปึ๊บ
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
ถือว่าตอนนี้ยังได้เปรียบอยู่เราอาจจะชนะก็ได้นะ
Surrender your strength.
นะ โอเคสวย อยากกด ulti นะแต่ว่าตอนนี้จังหวะยังไม่ได้อะ ไม่มีฮิวอยู่
Armed and dangerous! A little pick-me-up.
What do I hit next? I'm taking requests.
ไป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 
The moon!
แม่งมันกด
Excellent
โดดกูเอาด้วย
Don't mess with the amazing Spider-Man! I am vengeance.
We've got an Asgardian weapon to deliver. Let's get those goats going.
อย่างเฮียเวนอม
You're halfway there. Keep going.
อย่างเฮียเลยเวนอมเฮล่า มาเลย เค พี เฮล่า อุ้ยแรงอยู่นะ อุ้ยแรงอยู่นะ โอ้ โหเฮีย
Another soul to join my legion.
เข้าหัวทีเดียวแตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Let's get those goats going.
โผล่มาไงอะเราอะ
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Who is more immortal than I?
Turn around, they're on your back.
แม่งเอ้ยหนีไม่ทันจิ้มโอ้โหแม่งจิ้มกูเป็นลูกชิ้นเลย
This will do nicely. Sayonara. No goddess is ever truly gone. Fight! The legions of hell are beyond
อืม ทีเดียว
That vehicle isn't going to escort itself, you know.
count.
Will rid us of Moon Knight.
โอเคล่วงหนึ่ง ไปแล้วฮะ
And shall save the world.
กูไปเล่นด้วยกับวีนอมอะ ตัวแม่งโหดร้ายเกินถึกก็ถึก
An Ankh, destroy it.
โอ้โหแม่งตีไม่ค่อยโดนเลย
So much for Midgard's protection.
เออ ว้าว หนีแหละ กูหนีก่อน ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
Armed and dangerous!
Find that soul.
ช่วยกู <laughs> กูแตก
Pulse charge, fire!
อ้าวด็อกเตอร์สเตรนนิ่งไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นอ่ะหลุดเหรอ
<sighs> The horrors I'll make for them in hell.
You don't have to fight Get that vehicle moving again!
I want your soul.
One step closer to saving the world.
แม่งไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ยเก็บยากมาก ตัวแม่อย่า
One less Ankh to worry about.
ถ้าเทียบอาร์ วี ตัวแม่อย่ากับนาคอสผิวชิบหาย
Turn around, they're on your back.
The moon haunts you!
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งยิงไม่โดนเลย
It pleases me to be helpful.
นี่นี่โดนแล้วโดนแล้วโอ เค
Friday got that on video.
ปาไป ก่อน
I don't think that's the welcoming committee.
อะ
That's it! Don't let anything stand in your way.
ฮอกอายเหรอ ทีเดียวกูล่วงเลยเหรอ
Yeah, I earned that one.
โอ้โหเชี่ยเข้าหัวด้วย มึงแม่นจังวะ
Endless battle means ever increasing.
มา ulti มาแล้ว ซัด skill ไปเลย นี่แหละกด ulti โอเคสองทีตาย
When I rise, they
โอเค
That's three!
ulti หมดแล้ว โอเคเราชนะฮะ
Another epic victory!
เย้
Win!
ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ Marvel Rivals เอ็ม วี พี เป็นของ Spider-Man โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ Marvel Rivals นะครับผมนะ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ก็หาโหลดใน Steam ได้เป็นเกมฟรีนะครับผม สนุก ผมติดมากเลยโคตรติดเลย เดี๋ยวอ่านคลิปนี้เสร็จก็ว่าจะเล่นต่อ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปละไปเล่นต่อดีกว่า